สวัสดีครับทุกคน การรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัลนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับทุกคนที่อยู่ในยุคสมัยนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นทักษะที่สำคัญของพลเมืองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลย ผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ ชวนมองภาพความสัมพันธ์ในการสื่อสารในวันนี้ที่เราเป็นอยู่นะครับ เราทุกคนมีสื่ออยู่ในมืออยู่แล้ว บทบาทของเราในวันนี้จึงเป็นผู้รับสารและผู้ส่งสารในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นมันจึงมีข้อมูลข่าวสารเยอะแยะมากมายเลยเนาะที่มันส่งมาถึงเรา และเราก็สามารถส่งไปถึงคนอื่นได้ ผ่านสื่อที่เรียกว่า สื่อสังคมหรือโซเชียลมีเดีย พอข้อมูลข่าวสารที่มันท่วมท้นไหลบ่ามาหาเรานะครับ และผ่านเราไปสู่คนอื่นเนี่ยเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าข้อมูลไหนที่มันเป็นข้อเท็จจริง ข้อมูลไหนที่มันเป็น ข้อมูลที่ปลอดภัยนะครับ ข้อมูลไหนที่เป็นข้อมูลอันตราย หรือว่ามันมีอะไรแฝงอยู่ภายใต้เบื้องหลังข้อมูลข่าวสารอันนั้นนะครับ หรือว่าจุดประสงค์หลักๆของการสื่อสารนั้นมันมาถึงเราเนี่ยมันมีเจตนาอย่างไร เรื่องเหล่านี้นะครับ มันจะเป็นเรื่องทักษะที่จำเป็นมากๆที่เราจะต้องมีความสามารถในการกลั่นกรองพิจารณาวิเคราะห์ เพราะว่าในกระบวนการสื่อสารผ่านสื่อสังคมเนี่ยมันมีฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องยอดไลค์ยอด engage มันจะสร้างผลประกอบการให้กับผู้ส่งสารหรือว่าเจ้าของสื่อ สร้างความคิดความเชื่อโน้มน้าวให้เราเป็นแนวร่วมในความคิดความเชื่อของเจ้าของสารหรือว่าเจ้าของสื่ออันนั้นได้ พอเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำว่า ความสามารถในการรู้เท่าทันสื่อของเราทุกคนเนี่ยจึงจำเป็นมากๆ เรามาเริ่มต้นกันสิ่งที่เป็นพื้นฐานกันเลยครับ มีสิ่งที่เราจะต้องตระหนักมากๆในการใช้สื่อนะครับ ที่อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้อยู่ประมาณสี่ข้อ เริ่มต้นจากสิ่งแรกครับ สื่อเนี่ย มันจะมีความหมายแฝงอยู่ มีทั้งความหมายตรงและความหมายแฝงนะครับ เอาล่ะ ผมจะมีภาพในเชิงสัญลักษณ์ให้ดูเนาะ โอเค มันคือดอกกุหลาบใช่ไหมครับ สีแดง ที่ล้อมดอกกุหลาบสีดำอยู่ พอเราดูในเชิงความหมายของภาพแล้วเนี่ย มันจะหมายถึงอะไรได้บ้าง ความเหมือนที่แตกต่าง แกะดำในแกะขาว เออ การอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างก็ได้นะครับ ความหมายเหล่านี้แล้วแต่เราจะตีความเลยเนาะ สัญลักษณ์ต่างๆที่ถูกใช้ในสื่อมันก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถใช้สิ่งที่เป็นวัตถุรูปธรรมมาเป็นสัญลักษณ์ในการสื่อความหมายถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมได้ สิ่งที่เราต้องตระหนักอย่างแรกนะครับ ก็คือว่า สื่อเนี่ยกำลังสร้างความหมายอย่างไร ผ่านวัตถุ ผ่านตัวบุคคล ผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เราพบเห็นในสื่อ อย่างที่สองครับที่จะชวนตระหนักก็คือในเนื้อหาเนี่ยมันมีมุมมองการนำเสนอของผู้ผลิตอยู่ ภาพทางซ้ายมือก็จะให้ความหมาย แบบหนึ่ง ส่วนภาพทางขวา ก็จะให้ความหมาย อีกแบบหนึ่งเนาะนะครับทั้งทั้งที่สองภาพเนี่ยคือเหตุการณ์เดียวกันแต่เมื่อถูกนำเสนอผ่านสายตาของผู้นำเสนอคนละมุมความหมายของภาพก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ความเข้าใจของตัวเราต่อความหมายของเรื่องราวในสื่อเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับมุม ภาพมุมที่ผู้นำเสนอเลือกนำเสนอนะครับ ในภาพนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นมุมมองของผู้สร้างสรรค์รายการเนี่ย ได้นำเสนอ ทัศนคติบางอย่างต่อตัวละคร นะครับที่อยู่ในรายการของเขาผ่านตัวบุคคลผ่านอัตลักษณ์ของบุคคลเราก็ต้องพึงระวังตระหนักไว้ว่าสิ่งที่นำเสนอผ่านตัวละครในลักษณะอย่างนี้เนี่ยด้วยมุมมองแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะสร้างความเข้าใจผิดว่ามันคือความจริง อย่างที่สามครับที่จะชวนมาตระหนักก็คือ เนื้อหาในสื่อนั้นมีข้อเท็จจริงและความคิดเห็นปะปนกันอยู่นะนี่เป็นข้อความที่ส่งมาในไลน์ส่งมาเป็นรูปภาพเนื้อหาเรื่องราวก็จะบอกว่า ใช้มะนาวสองลูกต่อโซดาหนึ่งขวดผสมกินเช้าเย็นเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อมะเร็งได้องค์การอนามัยโลกเนี่ยปิดความลับนี้ไว้เพื่อขายคีโมฉะนั้นคนเป็นมะเร็งเนี่ยก็ไปทดลองดูในเนื้อความเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อเท็จจริงและความคิดเห็นปะปนอยู่เนาะนะครับเวลารับสื่อเนี่ยเราอาจจะต้อง มองพิจารณาให้ดีว่าอะไรคือข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงคือสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับมีหลักฐานพิสูจน์ได้หรือไม่ก็เราสามารถพิสูจน์ไปยังแหล่งที่มาได้มีการมีข้อมูลในการยืนยันความเป็นจริงนะครับส่วนความคิดเห็นเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นในเชิงความรู้สึก ถัดมาข้อที่สี่ที่ชวนจะตระหนักก็คือว่า ทุกสื่อเนี่ยไม่มีเป้าหมายในการสื่อสารของมัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เป็นทางการของรัฐมาแต่ไหนแต่ไรนะครับก็มีเป้าหมายประชาชนเนี่ยทำตามอย่างที่รัฐว่าหรือว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำหรือว่าจะเป็นสื่อเล็กๆอย่างชุมชนสื่อของชุมชนเองก็จะมีเป้าหมายในการผลิตสื่อนะครับเพื่อสร้างความร่วมมือบางอย่างผลที่เกิดขึ้นเป็นประโยชน์ของ กลุ่มที่สร้างสรรค์สื่อขึ้นมา สี่อย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรตระหนักนะครับอันที่หนึ่งก็คือสื่อเนี่ยมันมีความหมายแฝงอยู่ฉะนั้นเราต้องพยายามอ่านความหมายของมันนะครับมันแปลว่าอะไรสองเนื้อหาในสื่อมีมุมมองในการนำเสนอเราต้องตระหนักมากๆนะครับว่าเป็นมุมมองนั้นเป็นมุมมองของใครและมองยังไงอันที่สาม เนื้อหาเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงและความคิดเห็นเจือปนอยู่แยกนะครับอะไรคือเนื้อหาอะไรคือสีสันอะไรคือความคิดเห็นข้อที่สี่ก็คือว่าทุกสื่อมันมีเป้าหมายนะครับมีเป้าหมายที่อยู่เบื้องหลังเจตนาคืออะไรแม้แต่สื่อที่ที่เรารู้สึกว่าเป็นสื่อที่ดีเราก็ต้องอ่านเป้าหมายของมันเมื่อเรามีความตระหนักที่เป็นพื้นฐานสี่ข้อนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้เท่าทันสื่อได้ยังไงอยากจะชวนทำความเข้าใจนะครับก็คือว่าสื่อมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ ถูกใช้ในผู้รับสารกับผู้ส่งสารแบบเราเท่านั้นนะครับ แต่บทบาทของมันเนี่ยมันยังเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาทางสังคมด้วย มันมีอำนาจในการกำหนดความคิดความเชื่อการรับรู้ประสบการณ์ รวมไปถึงพฤติกรรมของผู้คนในการรับสื่อ Media Information and Digital Literacy นะครับ คือหัวใจสำคัญที่ จะบอกว่าไม่มีไม่ได้ การรู้เท่าทันสื่อเนี่ยก็คือชุดความสามารถ ตั้งแต่เรื่องความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ความสามารถในการวิเคราะห์นะครับ การตั้งคำถามกับข้อมูลข่าวสาร ที่มาถึงเราอันนั้น รวมไปถึงความสามารถในการสร้างสรรค์เนื้อหาสารสนเทศ สื่อหรือแม้กระทั่งพื้นที่เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในฐานะที่เราเป็นพลเมือง โดยใช้เครื่องมือสื่อ เหล่านี้เป็นทักษะที่เรียกว่า MIDL จะมีคำสำคัญอยู่ ห้า คำนะครับ ที่เป็นหัวใจที่เราทุกคนควรจะฝึกฝนเพื่อ วิเคราะห์และรู้เท่าทันสื่อนะครับคำแรกก็คือว่า ความเป็นเจ้าของสื่อ ความเป็นเจ้าของสื่อเนี่ยจะมาคำถามที่เราชวนวิเคราะห์ชวนสืบค้นชวนตั้งคำถามก็คือว่าเจ้าของสื่อเนี่ยเป็นใครและต้องการอะไรจากเราคำถามข้อนี้ก็จะเป็นคำคำถามที่สำคัญมาก เมื่อเรารู้ว่าเจ้าของเป็นใคร เราก็จะพออ่านเจตนาได้ออก ถ้าเจ้าของเป็นรัฐ เราก็พออ่านเจตนาได้ออกว่ารัฐต้องการอะไรจากเรา ถ้าเจ้าของเป็นนายทุน เราก็พอจะอ่านเจตนาออกว่าต้องการอะไรจากเรา ถ้าเจ้าของเป็น ธุรกิจสื่อนะครับ เราก็จะพออ่านออก ใช่ไหมฮะว่าเจตนาและความต้องการของเขาคืออะไร อันที่สองเนี่ยก็คือคำว่าการให้ความหมายครับ สื่อนี้ กำลังบอกกับเราว่าอะไรนะครับ เราก็ต้องแปลความหมายออกมาเนาะ ซึ่งเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ อันนี้คืออำนาจในมือเราที่มีอยู่ เวลาดูสื่อเนี่ยเราอ่านสื่ออ่านความหมายออกแล้วเนี่ยเราอาจจะโต้ตอบได้ทันทีนะครับ ว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องคล้อยตาม ไม่จำเป็นต้องเชื่อเสมอไปนะครับคำที่สามก็คือรูปแบบเทคนิคในการสร้างสรรค์นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมองไปถึงองค์ประกอบการการสร้างละนะครับ ว่าสื่อนั้นเนี่ยใช้รูปแบบเทคนิคอย่างไร มีวิธีการเล่าเรื่องอย่างไร มีชั้นเชิงอย่างไรนะครับ ใช้องค์ประกอบในการผลิตอย่างไรที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกร่วม เกิดอารมณ์คล้อยตาม คำที่สี่ครับก็คือคำว่าค่านิยม ทัศนคติและมุมมอง ภายใต้เนื้อหาข่าวสารนั้น ภายใต้ข้อมูลอันนั้น มันสร้างผลกระทบกับใครอย่างไร มันสร้างผลกระทบกับเราไหม หรือว่ามันสร้างผลกระทบกับคนกลุ่มใดในสังคม keyword สุดท้ายก็คือคำว่าเป้าหมายเชิงอำนาจและผลประโยชน์ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เราจะถาม คนที่อยู่ในเรื่องราวในสื่อ ผู้รับสื่ออย่างเรา หรือว่าเจ้าของสื่อที่ผลิตมา ใครได้ประโยชน์สูงสุด ใครได้อำนาจมากที่สุด เพิ่มอำนาจใคร หรือว่าลดอำนาจใคร อันนี้เนี่ย นะครับก็มองมันในเชิงอำนาจและประโยชน์เนาะว่าผลที่เกิดขึ้นมันจะทำให้ใครแข็งแรงมากขึ้นผลที่เกิดขึ้นจากการรับสื่อจากการเชื่อสื่อนี้ทำให้ใครด้อยอำนาจลงหรือว่าคงอำนาจไว้เท่าเดิมเราลองเอาไปใช้ดูนะครับเวลาดูสื่อแล้วลองมองและตั้งคำถาม อาจจะใช้คำถามเหล่านี้ห้าคำถามในการวิเคราะห์ดูนะครับเราก็จะดูสื่อได้อย่างลึกซึ้งขึ้นวิเคราะห์สื่อได้อย่างรู้เท่าทันมากยิ่งขึ้นครับพลเมือง MIDL เนี่ย เมื่อเรามีความสามารถการรู้เท่าทันสื่อแล้วและได้ฝึกการรู้เท่าทันสื่อแล้วเราจะสามารถ สร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรบ้างในฐานะที่เราเป็นพลเมืองรู้เท่าทันสื่อนะครับจะมีตัวอย่างต่อไปนี้ได้เล่าให้ฟังนะครับพื้นฐานง่ายๆเลยการส่งเสียงการสื่อสารออกมาผ่านในพื้นที่สื่อที่เป็นสื่อสาธารณะหรือสื่อพลเมืองนะครับอันนี้เป็นการ action โดยตัวบุคคลเลยนะครับหรือว่าเราใช้สื่อที่มีอยู่ในมือเองเขียนข้อความเขียนคำอธิบายการเขียนบทความเล็กๆสั้นๆสะท้อนมุมมองเล่ามุมมองของเราออกมาต่อประเด็นสิ่งที่เรารู้สึกต่อประเด็นที่เราอยากจะวิพากษ์อธิบายอย่างมีเหตุมีผลมีแหล่งข้อมูลนะสื่อสารไปยังวงกว้างอันนี้เป็นสิ่งที่เราในฐานะพลเมืองสามารถใช้สื่อสังคมที่อยู่ในมือนี้สร้างการสื่อสารแบบนี้ได้เพื่อการเปลี่ยนแปลงกับประเด็นที่เราอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น หรือว่ากลุ่มเยาวชนที่ ทำหน้าที่ของตัวเองในการปกป้องชายหาดที่เป็นบ้านเกิดของตัวเองนะครับ เอ่อเวลาเกิดปัญหาขึ้นชายหาดเนี่ยก็มัก มักจะคิดว่าจะต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักๆต้องเป็นหน่วยงานราชการเข้ามาจัดการเนาะแต่กลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้นะครับที่สงขลาเนี่ย Beach for Life เนี่ยคิดต่างกันไปนะครับก็อยากจะชักชวนผู้คนชักชวนพลเมืองเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการ ในการแก้ปัญหาในการกำหนดปัญหากำหนดทางออกของปัญหาการใช้ชายหาดนะครับก็ชวนมามองปัญหาที่เกิดขึ้นว่าในพื้นที่ชายหาดมันมีอะไรบ้างนะครับเสร็จแล้วก็เพื่อสร้างเป้าหมายพิมพ์เขียวในการอนุรักษ์ชายหาดสงขลานะครับแบบมีส่วนร่วมโดยภาคประชาชนเองโดยผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดรับประโยชน์โดยตรงจากชายหาดเนี่ยเป็นผู้กำหนดเป้าหมายเองนะครับตรงนี้พื้นที่สื่อพื้นที่ของ MIDL มันก็จะกลายเป็นพื้นที่ของการมีส่วนร่วมนะครับในการกำหนด เนื้อหาสาระเรื่องราวนะครับสื่อก็ถูกใช้ในเชิงกระบวนการนะครับการสร้างการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็นำไปสู่การการเอ่อเสนอความคิดข้อเสนอแนะทำแผนที่จำลองนะครับ ที่เกิดขึ้นบนชายหาดและนำเสนอกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเสนอกับสาธารณชนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นการรวมกลุ่มรวมก้อนแล้วก็เปิดใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการเปิดพื้นที่ให้มีส่วนร่วมหรือว่าเป็นการทวงคืนพิพิธภัณฑ์เด็กของกรุงเทพมหานคร ก็คือว่ามันเคยมีพิพิธภัณฑ์นี่แหละแล้วก็พิพิธภัณฑ์มันก็หยุดนะครับปรับปรุงไปฉะนั้นมันหยุดปรับปรุงไปในใช้ระยะเวลานานมากนะครับพ่อแม่ในกรุงเทพเครือข่ายพ่อแม่ในกรุงเทพก็รวมตัวกันนะครับใช้พื้นที่สื่อใน change dot org ในการเข้าชื่อเพื่อที่จะทวงคืน พิพิธภัณฑ์สำหรับเด็กเพราะมองเห็นว่าเหล่านี้คือทรัพยากรที่สำคัญในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของเด็กและเยาวชนทุกคนในกรุงเทพมหานคร มันจึงเป็นปัจจัยที่จำเป็นในเชิงนิเวศในการเรียนรู้ในการเติบโตของเด็กมาก พ่อแม่ก็เลยเข้าชื่อกันและทวงคืนนะครับ ครับทั้งหมดนี้ ก็คือเรื่องราวของ MIDL ที่อยากจะชวนเรียนรู้ด้วยกันนะครับมีทั้งส่วนที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่เราต้องพึงตระหนักนะครับมีทั้งส่วนที่เป็นแนวคิดที่สำคัญแล้วก็มีวิธีการที่เราจะรู้เท่าทันสื่อได้อย่างไรผ่าน keyword สำคัญห้าคำถามเนาะแล้วก็เมื่อเรารู้เท่าทันแล้วเราสามารถลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรบ้างในฐานะพลเมืองนะครับ ขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆเพียงเท่านี้ทำความเข้าใจขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน ขอบคุณครับ